ตรงนี้ลุงตุ้มเรียกว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช่โคกหนองนานะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ย ลุงตุ้มทำโคกหนองนาขายไม่มีครับไม่มีนาไม่มีนาหรอก นะครับเป็นสวนเกษตรอินทรีย์เลยเราข้ามขั้นไปเลยว่าโคกหนองนาเนี่ยเราทำแล้วไม่รู้ concept มันคืออะไรไง concept คุณต้องมีโคกมีหนองมีนาแล้วเสร็จทำเพื่อพออยู่พอกินแต่ลุงตุ้มไม่ คุณเหลือกินเหลือใช้แล้วคุณมาจับสวนเกษตรอินทรีย์ไว้พักผ่อนดีกว่าถ้าทำแบบพออยู่พอกินนะมันไม่พอหรอก ยังไงมันก็ไม่พอ ถ้าให้พอเพียงนะ ชาติไหนมันจะพอไม่มีคำว่าพอหรอกครับถ้าทำเพื่อความสบายใจแล้วเรามีพลังไปหาเงินเนี่ยดีกว่า วันนี้อยู่ในโครงการเจ็ดครับ มีกิจกรรมให้ คนงานมา ซ่อมต้นไม้หน่อยต้นไม้เนี่ยมันมี ประเด็นอยู่ครับว่าที่ผ่านมา เวลาเขาปลูกเนี่ยเวลาตอนที่ปลูกมะนาวปลูกต้นไม้ลงไปเนี่ย ก็ปลูกลงไปลึกมาก เออลุงตุ้มก็ไม่ได้ดูทุก ทุกขั้นตอนนะครับคนงานตอนนั้นให้คนงาน ชาวพม่าเขาทำ เขาปลูกไปลึกมากเลยนี่ถอนขึ้นนะ ขึ้นมาประมาณสามสิบเซนได้ไหมครับแล้วก็เอาสั่งต้นไม้มาต้นมะนาวมาปลูกใหม่แบบนี้ นะปลูกแค่ ให้ตุ้มมันโผล่ขึ้นพ้นเนินมาเพราะว่าพวกนี้ ไม่ชอบแฉะเดี๋ยวรากเน่าเดี๋ยวมีปัญหา บางทีมันไม่เน่าแต่มันก็ไม่โตเพราะว่าอยู่ลึกเกินไป ให้ เขาเคลียร์โคนต้นไม้แบบนี้เหมือนกัน แบบนี้ก็ เราก็ขุดล้อมรอบมันแล้วเวลาให้ปุ๋ยเราก็ ให้รอบๆโคน ให้น้ำก็ให้รอบๆโคนเพราะว่า ต้นมะม่วงหรือว่าต้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าพุ่มมันอยู่ตรงไหนรากมันจะอยู่ตรงนั้นมันจะหากินอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็ค่อยๆกระจายออกมา แล้ววันนี้ก็เคลียร์เรื่องมดด้วยครับ มดเยอะ มดเยอะมากจริงๆก็ ต้องต้องจัดการเพราะว่ามดเนี่ยมัน เป็นตัวอันตรายที่สามารถที่ พอมันขึ้นแล้วมันจะเอาเพี้ยขึ้นมาด้วยแล้วก็ทำให้ต้นไม้เรามีปัญหาและรากก็ มีปัญหาด้วย แปลงนี้ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ขายแปลงนี้ แปลงนี้ก็หนึ่งไร่แต่ยังไม่ขายเนี่ยเราก็ต้องดูแลนะครับดูแลให้มันอุดมสมบูรณ์ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีมะเขือมีพริกมีทุกอย่างมี ที่ปลูกไว้ตรงนี้ก็ฝรั่งนะครับเริ่มโตแล้วหลังจากที่เราปรับปรุงดินขึ้นมาแล้วก็ทำให้ถูกวิธีมันก็เริ่มโตขึ้นแล้ว ก็ยังดูแลให้แบบนี้แล้วก็ขายแล้วก็ยังดูแลให้อีกหนึ่งปีนะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวลุงตุ้มทิ้ง ขายแล้ว ทิ้งอ่ะไม่ใช่นิสัยของลุงตุ้มอยู่แล้วเพราะว่าทำธุรกิจมา หลายสิบปีเราเจอคนมาเยอะเรา เดินในทางธุรกิจมาเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ ก็ mission ที่รับปากลูกค้าไว้ mission ก็คือพันธกิจ ที่เราคุยกับลูกค้าไว้คุยกับลูกบ้านไว้เราต้องทำนะครับ บางทีเงินทองอ่ะมันไม่สลักสำคัญเท่ากับคำพูด พอเราพูดไปแล้วเราทำตามที่เราพูดนะเดี๋ยวเงินทองมันก็ตามมาเอง ลุงตุ้มทำธุรกิจจัดสรรสวนเกษตรอินทรีย์เนี่ย ไม่ได้หวังแค่เงินอย่างเดียว หวังเพื่อ ได้เพื่อนได้พันธมิตร ที่ อุดมการณ์เดียวกันนะครับถ้ามาแบบเงินอย่างเดียวตุ้มไม่เอาหรอกเพราะ สิ่งที่เราสร้างสมมาเราก็พอกินพอใช้ด้วยเราทำวันนี้เราทำด้วยความสนุก ถ้ามันทุกข์แล้วเครียดแล้วไม่อยากทำนะครับบางคนโทรมาคุยกับลุงตุ้มนะครับ ถามบางทีถามบางที นอกเรื่องแล้วจุกจิกกันไปลุงตุ้มก็ไม่อยากคุยนะเหมือนจริงมาก มัน attitude มันไม่ตรงกันนะ มันมันก็คุยกันลำบากนะครับบางทีเรา ตั้งใจทำสวนเกษตรอินทรีย์คุณจะมาเปลี่ยนแปลงประเด็นของเราเพื่อที่ให้เราไปเรื่องอย่างอื่น เราก็ไม่เอาเหมือนกันตรงนี้ลุงตุ้มเรียกว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช่โคกหนองนานะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ย ลุงตุ้มทำโคกหนองนาขายไม่มีครับไม่มีนาไม่มีนาหรอก นะครับเป็นสวนเกษตรอินทรีย์เลยเราข้ามขั้นไปเลยว่าโคกหนองนาเนี่ยเราทำแล้วไม่รู้ concept มันคืออะไรไง concept คุณต้องมีโคกมีหนองมีนาแล้วเสร็จทำเพื่อพออยู่พอกินแต่ลุงตุ้มไม่ คุณเหลือกินเหลือใช้แล้วคุณมาจับสวนเกษตรอินทรีย์ไว้พักผ่อนดีกว่าถ้าทำแบบพออยู่พอกินนะมันไม่พอหรอก ยังไงมันก็ไม่พอ ถ้าให้พอเพียงนะ ชาติไหนมันจะพอไม่มีคำว่าพอหรอกครับถ้าทำเพื่อความสบายใจแล้วเรามีพลังไปหาเงินเนี่ยดีกว่า ข้างๆเราเขาก็ทำนาเราก็ ทำให้เราถ่ายรูปเราก็สบายใจเราไม่ต้องไปสนใจเราไม่ต้องทำเองนะฮะสบายซะอีก สวนเกษตรอินทรีย์ที่ ยังอยู่เนี่ยเหลืออีกสามแปลงนะครับลุงรุ่มพูดมาไม่รู้หลายคลิปแล้วเราเหลือสามแปลงแต่กว่าคลิปนี้จะออกไปไม่รู้จะเหลือกี่แปลงนะ ก็ยังดูแลนะครับโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีอยู่ที่ตำบลนาวังหินซึ่งจุดที่ลุงตุ้มยืนเนี่ยอยู่ห่างจากถนนสายสามสามหนึ่ง ซึ่งเป็นสายยุทธศาสตร์ จาก อู่ตะเภาสนามบินอู่ตะเภาถึงโคราชนะครับห่างจากตรงนี้ สองกิโลเมตรครับห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิ เจ็ดสิบกิโลเมตรห่างจากพัทยาหกสิบกิโลห่างจากตัวอำเภอพนัสนิคมสิบกิโลนะห่างจากบายพาสชลบุรีสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง หลายคนมีคำถามนะครับว่า ไม่มีเงินสด จะทำยังไง ก็กู้ธนาคารครับเพราะว่า พื้นที่จัดสรรที่เป็นระบบแบบนี้ ของคนอื่นเราไม่รู้นะแต่ของเราเนี่ยพื้นที่จัดสรรที่ทำแบบนี้มีทางสาธารณะมีรั้วมีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยเข้าธนาคารได้ถ้าเข้าไม่ได้ไม่ต้องซื้อ นะครับเรามีทุกอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จรับประกันว่าเข้าธนาคารได้แน่นอน ไม่มีเงินสดไม่เป็นไรบางคนบอกว่าเฮ้ย ต้องการเก็บเงินไว้สร้างบ้าน อยากจะกู้เต็ม คุยกัน เดี๋ยวตุ้มทำเรื่องแบบขอกู้เต็มให้แล้วก็เหลือเงินก้อนหนึ่งไว้สร้างบ้านทำได้ครับอยู่ที่เรา เราดีไซน์มา คือลูกค้าต้องการว่ายังไงบอกมา เราต้องทุ่มเกียร์ให้ เราไม่ต้องห่วงว่าซื้อพื้นที่ซื้อ ไปแล้วอ่ะ ไม่มีคนดูแลลุงตุ้มยังดูแลให้อีกหนึ่งปีนะครับอีกหนึ่งปีหลังจากตรงนี้ไปนะครับ อีกสักปีสองปีที่หลังจะดูแลเนี่ยจะเห็นว่าต้นไม้ทั้งแนวเนี่ย ต้นไม้ทั้งแนวจะสูงขึ้นนะครับที่ปลูกไว้ริมรั้ว จะสูงขึ้นบางคนก็เอาอีกละ เดี๋ยวรั้วจะไปเกยบ้านนู้นต้นไม้จะไปเกยบ้านนี้เรื่องของเขาเรื่องของอนาคตวันนี้ปลูกก่อน นะครับต้นไม้ที่โตที่สุดคือต้นที่ปลูกวันนี้เอาให้โตก่อนเราค่อยว่ากันมันตัดแต่งกิ่งได้เพราะมีระยะพอสมควร ไม่ต้องไปจินตนาการล่วงหน้าครับวันนี้มีอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อน ปลูกไว้ให้นะครับต้นไม้ เป็นไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นเป็นไม้เศรษฐกิจ ในที่นี้ก็คือไม้พยุงยางนามะฮอกกานีไม้สักนะครับรอบไหนก็ปลูกไม้ผลไว้ให้ ทุกแปลงทำอย่างนี้หมดนะครับพร้อมการดูแลมีระบบน้ำอัตโนมัติ ถึงพื้นที่หมดทุกแปลงถึงถึงต้นไม้ที่ไม้ผลไว้ให้นะครับแล้วก็ดูแลรักษาแบบ ถึงถึง เพราะว่าประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยลุงตุ้มก็จะให้ เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้ากันครั้งหนึ่งนะครับน้ำในบ่อเราก็มีเราใช้น้ำ ที่เป็นน้ำในบ่อน้ำใต้ดินของเรา ทุกอย่างมีพร้อมหมด เตรียมไว้ให้แบบนี้แล้วน่าจะเหมาะสำหรับวัยเกษียณที่ต้องการเกษียณแบบเกษมแบบลุงตุ้มเนี่ยลุงตุ้มทำธุรกิจมาแล้วก็ถึงเวลาก็เกษียณ เกษียณแล้วก็มาหาจุดที่เราพอใจวันนี้บอกได้เลยว่าเกษม ข้อที่หนึ่ง เราก็พอมีทุนทรัพย์จากการทำงานมาข้อที่สอง สุขภาพร่างกาย นะข้อที่สามเราได้ทำสิ่งที่เรารักเอาเฉพาะสิ่งที่เรารักนะคนที่ไม่รักเรื่องของการเกษตรเนี่ยไม่ต้องมาพูด นะครับเอาเอาประเภท คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันแบบนี้ดีกว่า ลุงตุ้มว่ามันมีความสุขกว่าเยอะเลยครับ ทักลุงตุ้มมานะครับยังเหลือสามแปลงสุดท้ายแปลงนู้นหนึ่งล้านห้าแสนบาทติดคลองนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ละ มีคนเอาไปละอีกแปลงต่อไปแปลงต่อไปนะครับสามแปลงสุดท้ายติดต่อทักแชทลุงตุ้มที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ ติดต่อมานะครับขอบคุณครับ